มามา เฮ้ยมันไปได้แล้วแก้วมันไปได้แล้ว เฮ้ยมันปั่นได้
เอาเอาเอาเร็ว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  เร็วโอ้
ป๋าอย่าเร่งเขาสิ ป๋าอย่าเร่งลูกดิโธ่ไปเร่งทำไม
หนูปั่นเป็นตั้งแต่6 ขวบหนูยังไม่จัดเต็มขนาดนี้เลย
นั่นก็หนูไปเฉยเลยหนูอยู่ดีหนูไปเลย นี่เซฟน่าดูเลยเนี่ย เปิดแวบๆดิลูกเปิดเอาไปข้างหน้าดิลูกเวลารถมาเขาจะได้เห็น หนูออกไปหนูระวังน้องนะเพราะน้องมาแล้ว โอ้สุดยอดเลยเท่มากเลยลูกพี่ สุดยอดเลยสุดยอด เจ๊ นินจา